สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู การเชื่อมรางรถไฟ ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่งจะเคยเห็นนะ ดูดิ เขาเรียกอะไรอ่ะซ่อมทางรถไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะมาดูกันครับเฮ้ย แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นรอยต่อนะ เห็นนะ น่าจะเป็นรอยต่อ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเสี่ยแบงค์ด้วยนะครับผม เฮ้ย มันคือรถอะไรไปดูใกล้ๆ เท่มากเลยครับ นะครับ โอ้ เท่มากเลย เดี๋ยวเราดูข้างล่างดีกว่าจะบอกให้ขึ้นไปข้างบนได้นะครับแต่ว่าไม่เอาดีกว่า พี่อันนี้เขาเรียกซ่อมรางรถไฟใช่ไหมครับ อ๋อ อันนี้อัดให้มันแน่นนะครับ
อันนี้น่าจะเกี่ยวกับ รางหักนะ
อ๋อครับ
แต่รถคันนี้มันใช้ที่สำหรับยกหินให้ยกรางอัดหินครับ
อ๋อครับ
แค่ แนวรางแค่ระดับรางขวาง
อ๋อครับผมครับ แล้วไอ้คันนั้นล่ะครับ
นั้นมีหน้าที่ไว้หรอกเกี่ยหินครับ
อ๋ออันนั้นหน้าที่เกี่ยหินอย่างเดียว
แต่เวลารถอัดหินไปเนี่ยหินหักอย่างนี้เสร็จก็โอนหินเข้าแล้วปาดปั่นให้หินขึ้นที่เกี่ย
อ๋อกระเด็นใส่ราง อ๋อครับ อ๋อเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆกัน โอ้ใช้งานได้ รวดเร็วเหมือนรถต่างประเทศเลยนะครับผมแต่ไม่น่าเชื่อว่าที่บ้านเราก็มีนะครับที่เมืองไทยบ้านเราก็มีนะ เนี่ย อ๋อ มีใครเคยเห็นหรือเปล่ามาดูกันใกล้ๆเลย เห็นนายช่างบอกว่ารางน่าจะมีปัญหานะครับ อันนี้ก็เป็นรถเขี่ยหินนะครับจากนายช่างนะครับ มีรถเซฟหินอยู่ด้านข้างนะครับผมด้านข้าง เซฟเก็บมาในตัวก็อันนี้ก็ขึ้นได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูด้านล่างดีกว่า โอ้โห มันก็จะไปของมันเรื่อยๆนะ อ๋อ คันมันใหญ่แท้ อันนี้คือน่าจะดีดรางนะครับดีดรางขึ้นนะครับผม เหมือนรางมันหักนะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้จะเป็นตัวยกรางนะครับจะมีตัวนี้ตัวยกราง อันนี้ก็จะมีหน้าที่เหมือนแจ็คงัดหินขึ้นมานะครับ โอ้ เท่มากเลยไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวดันหรือเปล่านะ ดันกะระยะนะครับผม โอ้ เดี๋ยวผมจะพาดูเรื่อยๆ ดู เขาท่าดิ อันนี้อยู่โซนปากช่องนะครับผม โซนปากช่องโซนหนองสลาย ดูเรื่อยๆเลย ไวมากเลย นะ ไม่ใกล้ ครับบีบแต่แล้ว โอ้ไวมากเลยพี่น้อง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะอ่านไปถึงไหนนะ ตัวนี้น่าเป็นตัวงัดรางขึ้นนะครับ ติด หน้าที่ เดี๋ยวเราไปดูส่วน รถ เกลี่ยหิน นะครับ เขาน่าจะเรียกว่ารถเกลี่ยหินแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเราเดินไปไกลแล้วเดี๋ยว ทีนี้ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ที่จะตามหารถนะครับเพราะเมื่อกี้เสี่ยแบงก์ก็ลืมดับเครื่องเนาะ ลืมดับเครื่องรถเก๋งไว้โอ้ แต่จัดว่าฝีมือคนไทยแล้วนี่ แน่นอนจริงๆ เนาะถือว่าใช้ได้ มีเครื่องจักรใหม่ๆแปลกๆมาให้เราดูกันเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ซ่อมบำรุงทางรถไฟ อันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้คือรถอะไร แต่ในช่างบอกว่าเป็นรถเกียร์หินนะครับก็คือเก็บเกียร์หิน เก็บความเรียบร้อยนะครับผม นี่ รถเกียร์หินนะครับ จะเป็นหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย โอ้โห นี่นะครับนี่คือรถเกียร์หิน ของทางรถไฟนะครับผม เดี๋ยวดูเขาจะขับละ จะไปหรือยังน่าจะเดินหน้าแล้วแหละ เรามาดูอ๋อ นี่คือช่วยกันเกียร์หินนะครับ เสียงลมแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมบ๊ายบายครับ